สวัสดีกับท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้คุณก็อยู่ผม SvelDoc นะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเอาของคืนจากการที่คุณโดน hijack นะครับ หรือโดน hacking ไปนั่นเองนะครับ ซึ่งใครที่เล่น CSGO อ่ะ มันมักจะมีปัญหาที่แบบ เฮ้ยแม่งอยู่ดีของโดนเอาไป หรือแบบของหายไปเฉยๆเลยแล้วเนี่ยครับ ซึ่งในกรณีของผมอ่ะ ผมกำลังจะเทรดของกับคนคนหนึ่งอยู่ แล้วเขาก็ส่งลิงก์มา ถ้าเขาส่งลิงก์มาให้สังเกตคำว่า community นะฮะ เพราะมันจะเขียนผิด ถ้าคุณเห็นเพจนั้นให้คุณปิดการเทรดไปเลย และ บล็อกแล้วกดแบนมันด้วย เพราะบุคคลพวกนี้นะฮะจะเอาของจากคลังของคุณโดยที่คุณไม่รู้ตัวเลย เมื่อคุณคลิกเข้าไปในลิงก์นะฮะ คุณจะโดนเอาของไปหมดเลย จากนั้น Steam จะทำการ reset ตัวเองหนึ่งครั้ง แล้วก็เปิดขึ้นมาหน้าปกติ จากนั้นอ่ะ ถ้าคุณดูที่คลังอ่ะ ของหาย นั่นคือคุณเอาของไปแล้ว จากนั้นอ่ะพอมาเอาของของคุณไปแล้วอ่ะ มันจะหนีไปทันที ซึ่งทำไมผมรู้เหรอเพราะผมโดนมันกับตัวเอง <laughs> โอ้ย ตอนนั้นคนแบบหมดอาลัยตายอยากกับชีวิตมากฮะ แต่ก็ยังดีนะครับ มีทางแก้สำหรับคนที่ ID โดนเอาไป ตัวผมจะมาบอกวิธีการนะ ซึ่งมันมีเว็บหนึ่งนะ มันก็บอกแหละ แต่ว่าของเขามันคือเก่าแล้วไง นี่ ขั้นตอนแรกนะครับสำหรับคนที่ ไอ้นี่นะครับ ให้คนเข้าไปที่ Steam Support กดเข้าไปปุ๊บ จากนั้นกด Steam Support ตอนช่วงแรกมันจะไม่เป็นอย่างนี้ผมกดออกจากระบบกัน ปุ๊บมันจะเป็นอย่างนี้ เข้าสู่ระบบไปยังบัญชีฝ่ายสนับสนุนของคุณ ซึ่งไอ้บัญชีฝ่ายสนับสนุนน่ะ มันไม่เกี่ยวกับบัญชีที่เอาไว้เล่นเกมนะครับ คือเอาไว้ support เฉยๆใช้เล่นเกมใน Steam ไม่ได้ สำหรับใครที่ขี้เกียจอ่านนะครับขี้เกียจอ่านภาษาอังกฤษให้คุณเปลี่ยนมาเป็นภาษาไทยซะ เดี๋ยวผมกดซ้ำกัน โอเค มันคงได้เท่านี้ จากนั้นนะครับให้คุณตามผมนะฮะสำหรับใครที่นี่ครับ ให้คุณกดสร้างบัญชีก่อน ปึ๊บ มันจะเป็นอย่างนี้ สำหรับ พอคุณกรอกรายละเอียดเสร็จขอบอกไว้ก่อนนะครับ ว่าอีเมลใช้ ซ้ำกับอันที่คุณใช้สมัครเกมไม่ได้ ถ้าคุณไม่มีคือคุณสมัครใหม่เลย จะง่ายกว่า แต่ผมมี2บัญชีแล้ว ก็คือสบายสบายรู้ตัว <laughs> จากนั้นให้คุณกดเข้า กดเข้าเสร็จปึ๊บปึ๊บปึ๊บ กดเข้ามาเสร็จเอ้ยไม่เอาไม่ save จากนั้นครับให้คุณกดทำตามผมครับ นี่มันจะมีหัวข้อนี้เป็นภาษาไทยอยู่ ทำไมตัวอื่นมันไม่แปลวะ ไม่อยากจะรู้จริงๆ แล้วแต่ถ้าใครมีปัญหากับเกมแล้วก็มาดูตรงนี้ได้นะครับ มีบอกอยู่ .d 2 counter มีให้นี่บอกกันเลย G mod ก็มี <laughs> ไม่รู้มันเป็นอะไรของมันกดเข้าไป ไม่ต้องอ่านนะครับ กดหัวข้อแรกไปเลย ไอเทมถูกแลกเปลี่ยนโดยคุณไม่ทราบ จากนั้นให้กด เปิด ถ้าคุณดูไม่ทันกดปุ่มนี้ครับ เปิด จากนั้นให้คุณคลิกหัวข้อไหนก็ได้เพราะมันจะไปลิงก์เดียวกันแต่ผมจะกด Steam Wallet Code จากนั้นให้คุณเข้าไปที่ Steam Support Ticket จากนั้นให้คุณพิมพ์คำว่า Steam ในช่องนี้ครับ มาละ Steam กดเข้าไปปุ๊บ จากนั้นให้คุณเลือกหัวข้อบัญชีโดนไฮแจ็คหรือขโมย ซึ่งช่องแรกให้กดคำถามเกี่ยวกับบัญชีครับ สำหรับใครที่อยากให้มันรวดเร็วสะดวกสบายนะครับสำหรับใครที่มีกล่องแท้มันมักจะมี CD key อยู่ด้านหลังกล่องใช่ไหม นี่คุณสามารถกดช่องนี้ได้กรอกเข้าไปเลยแล้วเขาจะทำการตรวจสอบให้ อย่างรวดเร็วซึ่งตัวผมไม่มี CD key ผมมีแต่ Steam Wallet Code ก็ใช้ได้แต่ว่าต้องแนบกดถ้าคุณจะแนบกดสิ่งที่แนบ จากนั้นให้คุณกดไฟล์ จากนั้นให้คุณเลือกไฟล์สมมติของผมเป็นอย่างนี้ ของผมเลือกเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมไปซื้อจากเว็บ Game Feeling มา มันส่วนด้านล่างก็คงรู้กันว่าเป็นรหัส Steam Wallet Code ส่วนด้านบน หลังจากที่คุณสมัครเสร็จอ่ะ มันจะส่ง รหัส 12 หลักที่อยู่เป็นชื่อบัญชีฮะเดี๋ยวผมเดี๋ยวหน้าตาก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเป็นยังไง กดเข้าไปที่ นี่ครับ หน้าตามันจะเป็นอย่างนี้ นี่ปึ๊บปึ๊บเป็นรหัสอย่างนี้จะเป็นรหัสส่วนนี้คือหัวข้อเรื่องครับ my account is hijacking นะ hijacken คุณก็พิมพ์ตรงนี้ไปเลย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บจากนั้นตรงช่องด้านล่างเนี่ยให้คุณ พิมพ์ตามเนื้อผ้านะครับคือไม่ต้องเอาของเอาตรงตัวไปเลยแต่ว่าต้องเป็นภาษาอังกฤษนะ แล้วก็ตรงนี้อย่าพลาดนะครับย้ำนะครับอย่าพลาดไม่งั้นของของคุณเลยจะไปยังอีกชื่อหนึ่งทันทีซึ่งผมเกือบละ ซึ่งไอ้ตรงเนี้ย login name อ่ะคุณจะก็คือชื่อที่คุณใช้ login เข้า Steam ไม่ใช่ชื่อใน Steam นะชื่อที่คุณใช้ login ชื่อที่ใช้ login กับชื่อที่ใช้ใน Steam ต่างกันนะครับ โอเค สมมติพอคุณเสร็จแล้วอ่ะมันจะส่งอีเมลอีกหนึ่งฉบับมาให้เรา ซึ่งไออีเมลฉบับนี้มันจะบอกกับเราว่า ไหนวะ นี่มั้งไม่ใช่เนี่ย ไหนวะ อ๋อนี่ไง มันบอกว่า มันจะบอกว่าเราได้รับเรื่องจากคุณเรียบร้อยแล้ว ถึงนี่รหัสด้านล่างนี่กูรู้ ทีนี้ เราจะต้องรอมันตอบกลับมา ซึ่งนี่ตอนที่คุณล็อกอินเสร็จอะ สมมติคุณส่งไปหนึ่งคำถามมันจะขึ้นมาช่องหนึ่งจะเป็นวงเล็บหนึ่งให้คุณกดเข้ามาในช่องวงเล็บหนึ่ง จากนั้นคุณก็เลือกหัวข้อเรื่องของคุณ ทีเนี้ยตอนแรกมันจะเป็นแค่นี้ก่อน จากนั้นอ่ะนี่คือสิ่งที่ นี่คืออะไรวะ แนะนำอ่ะว่าให้คุณทำแต่ถ้าคุณทำไปแล้วก็ไม่ต้อง รอการตอบกลับจากฝ่ายนู้นเท่านั้นครับ ซึ่ง นี่ครับ กรณีของผมเป็นอย่างนี้ครับ มันจะส่งลิงก์นี้มาครับ โอ้เกือบกดแล้วเกือบกด มันจะเป็นลิงก์นี้ครับ อย่ากดนะครับ ถ้าคุณเห็นอ่ะ ปิดไปเลย และแบนมันทันที กรณีของผมมันจะเขียนว่า Hi I wish to chat with you check my order คือพอคุณกดเข้าไปอ่ะ มันจะเป็นรูป key กับรูปกล่องอะไรเนี่ยเต็มไปหมดเลย อย่าเชื่อนะครับ โดนหลอกอ่ะ คุณคลิกหนึ่งครั้ง คุณจบทันที อ่ะ พูดได้เลย สำหรับ ตรงนี้ก็คือรอการตอบกลับมาอย่างเดียว ซึ่งเจ้าของเพจที่ผมไปอ่านมา เขารอประมาณเกือบ10กว่าวันครับ กว่าจะได้ของทั้งหมดคืน แต่ในกรณีของเขาอะคือโดนเอาไปทั้ง ID แต่กรณีของผมอะคือโดนเอาไปแค่ ไอเทมก็ยังดี <laughs> เอาละครับสำหรับใครที่ใครทำแล้วมัน complete นะก็อย่าลืมบอกต่อกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม SvelDoc ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ